ตามธาตุบ้างเนาะธาตุไฟ ธาตุไฟก่อนละกันเมษสิงห์ธนูในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะมาดูกันว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าเนาะสัปดาห์สุดท้ายของเดือน กำลังจะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะคะใบแรกกระโดดออกมาโอ้ King of Swords คุณเป็นคนที่เฉียบ เฉียบขาดเฉียบขาดเด็ดเดี่ยวตัดสินใจทำอะไรแล้วคุณจะทำอย่างจริงจังไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆเข้ามาคุณเป็นคนที่ มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่วางแผนเก่งทำงานเก่งเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้เป็นคนที่เป็นข้าราชการระดับสูงยศใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันว่ากำลังจะมีสิ่งใดเรื่องเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิด ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะมาดูกันต่อเนาะ การงานการเงินความรัก โชคลาภ มีเรื่องใดที่พี่ไพ่อยากบอก ให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องแล้วกันนะ มาโว้ Six of Six of Wands Six of Wands ไอ้ Six กำลังจะมีการ Six of Wands Six of Swords ขอโทษค่ะเจ็ดดาบเออหกดาบ ไปกันใหญ่หกดาบ อืมคุณกำลังจะเดินทางออกจากจุดเดิมออกจากที่เดิม แต่ว่าดาบเนี่ยมันเป็นเหมือนปัญหาและความคิดเนาะ ถึงคุณจะเดินทางออกจากที่เดิมออกจากจุดเดิมย้ายที่ย้ายตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่แต่คุณก็ยังแบกเอาปัญหาไปด้วยปัญหามันยังมีอยู่ยังแก้ไม่ได้เพียงแต่ว่าเราออกจากที่ที่มันเป็นปัญหานั้นมาแล้ว ช่วงนี้อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ เนาะ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณกำลังจะเดินทางออกจากที่จุดเดิมไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมเนาะ อืมการเงิน บางคนอาจจะกำลังหมุนเงิน หมุนเงินเงินมีรับซ้ายจ่ายขวามีรับแล้วก็มีจ่ายออกไปไม่ใช่ไม่มีนะมีเงินเข้ามาตลอดแต่มันก็มีเรื่องมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้จ่ายออกไปเช่นกัน มันเหมือนแบบเรากำลังปรับ ปรับให้เงินมัน มันเป็นไพ่เหรียญเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักหรือความสัมพันธ์เหมือนเรากำลังจะปรับให้มันเกิดสมดุลแบบ เอ่อ balance กับ ชีวิตและในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะ เหมือนมันกำลังจะค่อยๆหมุน ค่อยๆโฟลว์ขึ้น คือมันเป็นเนี่ยเลขแปดมันเป็นแบบ infinity นะ มันไม่ได้ไม่ได้หยุด ไม่ได้ ไม่ได้นิ่ง มันมีการเคลื่อนไหวตลอด เงินเข้าเงินมาเงินไปประมาณนี้เนาะ อืม Eight of Pentacles คุณกำลังจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา โชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ของขวัญของฝากของกำนัน โชคที่มาจากการเสี่ยง หรือมีคนนำเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้มาให้คุณ อืม เมษสิงห์ธนู คุณกำลังจะมีโชค เงิน เงินเหรียญ เงินก้อนใหญ่เลยอ่ะกำลังจะมานะ โอ้ มือสั่น <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย การเงิน เงินกำลังจะสะพัดเข้ามาแล้วอ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ เงินก้อนใหญ่เลยอ่ะ กำลังจะเข้ามาหาคุณ เร็วๆนี้แหละ ที่มันจะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง ครั้งใหม่ในชีวิตคุณจากเงินก้อนนี้เลย อืม นี่ไง พอเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว คุณจะมีความสุข มีชีวิตที่หรูหรา อยู่ดีกินดี กินอิ่มนอนหลับอยู่สบาย ใช้ชีวิตได้แบบมีความสุข อยากจะนั่ง อยากจะนอน อยากจะเดินเล่น อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะดื่ม อยากจะกินอะไร มีเงิน เงินอาจจะมาจาก ทรัพย์สินที่ดิน อาจจะมาจากเกษตร เพราะว่าใบนี้เขาเป็นเหมือนคนที่ลงมือลงทะลงแรง อาจจะเป็นงานเกษตรงานต้นไม้ งานที่เกี่ยวกับที่ดินเนี่ย คุณจะได้เงิน แล้วคุณ จะมีความสุข อยู่ตนอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณก็อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ ไพ่ใบนี้เนอะ Nine of Pentacles นะคะ เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ โสดสวยและรวยมาก ดูกันต่อนะ ราธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มา โอ้ Eight of Pentacles ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะเลย เก้าเหรียญ แปดเหรียญ เงินมาจากความรู้ความสามารถ การลงมือลงแรงปฏิบัติทำงาน ทำอย่างสม่ำเสมอและมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินให้กับคุณ เงินเยอะเงินมากมาจากการทำงาน งานที่คุณทำอยู่มันไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ คุณทำแล้วมันจะเป็นเหมือนงานเฉพาะตนเฉพาะด้าน ความชำนาญเฉพาะตนของคุณที่ทำออกมาแล้วเป็นเม็ดเงินนะคะ ช่วงนี้ใช้ความสม่ำเสมอ ความ เขาเรียกว่าอะไร อย่าขี้เกียจอ่ะ เออ อย่าขี้เกียจแล้ว แล้วมันจะ จะสร้างเงิน มันจะสร้างงานแล้วมันจะสร้างเงินให้กับคุณเนาะ เพราะว่าตัวคุณเองคุณก็เป็น King of Swords เนาะ คุณเป็นคนที่ ขยันมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว บุกสู้ตะลุย ทำได้ทุกอย่าง เนาะ คุณเป็นคนฉลาดหลักแหลม เป็นคนเจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ เนาะ งานที่คุณคิดอยากทำในตอนนี้ลงมือทำเลยนะคะ แล้วมันจะเกิดเป็นเม็ดเงิน และแถมจะมีโชคลาภอีก เงินมาเยอะเลยอะ่ะ อืม Six of Pentacles เงินมาจาก เขาเรียกว่าอะไร มีคนอุปถัมภ์ มีคนให้ มีคนอยากให้คุณ อยากให้เงินก้อนนี้กับคุณ มันเป็นลักษณะการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกัน เหมือนเงินที่คุณรออยู่ มีบางบางส่วนเนี่ยที่จะมีคนมีผู้ใหญ่ใจดีนำเงินชิ้นนี้มาให้กับคุณ หรือมันเป็นลักษณะของการได้รับเงินมาแล้ว มีเงินแล้ว ไม่ว่าจะมาจากการทำงานหรือมาจากโชคลาภเขาอยากให้คุณนำเงินที่ได้ไปบริจาค ไปบริจาคไปทำทาน ไปทำให้มันเกิดประโยชน์กับประโยชน์ส่วนรวมเนาะ มันจะดีนะคะ ให้และรับโดยเท่าเทียมกันนะคะ ช่วงนี้บริจาคทรัพย์บริจาคทาน เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆก็ดีเหมือนกันนะคะ มันจะทำให้การเงินที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาเร็วมากขึ้น เนาะ ดูกันต่อนะ ว้าว Six of Wands ความสำเร็จ ชัยชนะ ความจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานลงมือลงแรงในการทำงานของคุณ นี่มันเป็นไพ่ Victory Card เนอะไพ่ของชัยชนะ ไพ่ของความสำเร็จ ใครที่ทำงานประจำคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่อยากมีเป็นเจ้าของกิจการคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องงานเพราะมันเป็นไพ่ไม้นะคะ อืม ดูกันต่อนะ อืม Nine of Wands อืม Nine of Wands เป็นลักษณะของการทำงานแบบหลังชนฝาเลยอะ ทำงานแบบอึดสู้บุกตะลุย อืม ใช้ความพยายามของคุณในการทำงานของออกมาให้เต็มที่ นะคะ แล้วความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลหรอก เพียงแต่ว่าให้คุณตั้งใจทำงานให้ เกิดความมั่นคง แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ อืม The Tower มันกำลังจะมีอะไรที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะออกจากงานตกงานแบบไม่ทันได้ตั้งตัว หรือบางคนอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องให้ต้องระวัง มีเรื่องให้ต้องโป๊ะแตก การเดินทางการขึ้นรถลงเรือ เดินพื้นน้ำลื่นประตูหนีบอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังระมัดระวังตนเองนะคะ ถ้าจะให้แก้เคล็ดก็เนี่ยบริจาคทรัพย์บริจาคทานแก้เคล็ดได้เนาะลองทำดู ช่วงนี้อาจจะ ตั้งใจทำงานไปก่อน และงานกำลังจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณกำลังจะสร้างชัยชนะในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงานในเรื่องของความสำเร็จให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณมีโชคมีลาภเนี่ยโชคก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ยโชคในเรื่องของการเงินหนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเอาไว้นะคะ ให้ขอให้อยู่อย่างมีความสุขนะคะเนี่ยเก้าเหรียญเนี่ยคือไพ่ของคนที่มีความสุข มีความสำเร็จ อยู่ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาใครฉันก็อยู่ได้ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ คนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ